เอาเรามาถึงปราสาทแล้ว ใหญ่มากเลยสวยมากเลย ถ่ายให้หนูหน่อยนะ ดูสิหลังคาทอง หนูตื่นเต้นสุดๆเลย อยากเข้าไปข้างในแล้ว
Mountain ตื่นเต้นจังเลยว้าว สนุกนะ
สองคือก็ได้
ดิสนีย์แลนด์ค่ะ โซน Critter Country แล้วนี่คือเครื่องเล่น Splash Mountain ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวออกเรือแล้วนะคะกำลังขึ้นเขาแล้วค่ะ ใจเต้นแรงเลยไปแล้ว โอ้โห สนุกมากเลย เปียกนิดหน่อยด้วย Splash Mountain สุดยอด
เต้น ว้าว เย้ ไปแล้ว สนุกมากเลย
โตเกียวดิสนีย์แลนด์จะไปเล่น Pirate of the Caribbean นั่งเรือแล้วค่ะ Pirate of the Caribbean ดูนั้นสิพี่โจรสลัด Pirate of the Caribbean สนุกมากเลย Pirate of the Caribbean
นี่คือ omnibus ค่ะ omnibus สนุกมากเลย ลมเย็นสุดๆ
เทอร์ริเวอร์รถไฟ
เอเวเทอร์ริเวอร์เวเทอร์ริเวอร์
กำลังวิ่งอยู่เลย สนุกมากเลย
เวเทอร์ริเวอร์เวเทอร์ริเวอร์
ว้าว
เรากำลังจะขึ้น Jungle Cruise Ride Live Exhibition Jungle Cruise Ride Live Exhibition นี่เลย Jungle Cruise Ride Exhibition
เครื่องเล่น Buzz Lightyear Space Ranger Spin นะคะ Buzz Lightyear Space Ranger Spin สนุกมากเลย หนูอยู่บนรถบัสสองชั้นที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะคะ วิวสวยมากเลย Splash Mountain Splash Mountain มีความสุขสุดๆเลยค่ะ
ดิสนีย์แลนด์กำลังจะเล่นเครื่องเล่น It's Small World เลยค่ะนี่แหละ เครื่องเล่น It's Small World จริงๆ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย สวยสุดๆ ไปเลยค่ะ ดิสนีย์แลนด์ค่ะกำลังจะเล่นเครื่องเล่น Western Land Big Thunder Mountain นี่ไงคะ Big Thunder Mountain ด้านหลังเลย ตื่นเต้นมากไปแล้วนะ ว้าว เร็วมากเลยกรี๊ด
โตเกียวดิสนีย์แลนด์กำลังจะขึ้นเล่น Tom Sawyer Island Raft ค่ะ
ลำนี้เลยนะคะ พาเราไปเกาะเห็นไหมสวยมากเลย Tom Sawyer Island Raft กำลังออกแล้วนะ ว้าวลอยออกแล้วน้ำเย็นนิดๆตื่นเต้น
โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะกำลังจะขึ้นเครื่องเล่นสุดมัน ที่นี่เลยชื่อว่า Space Mountain ค่ะ Space Mountain ตื่นเต้นมาก ๆ เลยไปแล้วแล้วแล้วว้าวกรีนโดโด
ตอนนี้อยู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะกำลังจะเล่น Pirates of the Caribbean เรือเริ่มออกแล้วนี่คือ Pirates of the Caribbean ว้าว ดูเรือโจรสลัดสีสวยมากเลยกิ๊ดตื่นเต้นสุดๆ สนุกมากเลยค่ะ
ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะกำลังจะขึ้นเครื่องเล่นอโลฮาเอโคโมไมดูสิน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ เรานั่งเรืออยู่แล้วนะ เครื่องเล่นชื่ออโลฮาเอโคโมไมค่ะ โอ้โหกำลังลื่นลงไปตื่นเต้นสุดๆเลย
บน Mark Twain Riverboat ค่ะ เรือไม่ใหญ่ลอยไปช้าๆ ผ่านต้นไม้กับภูเขาหิน Mark Twain Riverboat สนุกมากเลย ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะกำลังนั่งเรือเข้าเครื่องเล่นที่ชื่อว่า It's a Small World เลย ข้างหลังสวยมากๆ มีไฟเต็มไปหมด ดูสิหุ่นน่ารักทุกตัวเลยกำลังเต้นกันใหญ่ ชื่อเครื่องเล่นก็น่ารักมากเหมือนโลกใบเล็กๆจริงๆเลยค่ะ สนุก
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ นี่ค่ะ เจอกับเพื่อนๆหมีน่ารักกับกระต่ายน่ารักเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่น Big Thunder Mountain ก่อน แล้วต่อด้วย Splash Mountain ค่ะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว Big Thunder
12 ตอนนี้อยู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์กำลังจะเล่นเครื่องเล่น It's a Small World ค่ะ บรรยากาศน่ารักมากเลยนี่ค่ะ นั่งเรือแล้วนะคะ นี่คือ It's a Small World จริง ๆ ด้วย ตื่นเต้นสุด ๆ เลย ว้าว สวยมาก
เครื่องเล่นพี่ฮันนี่ฮัน พี่ฮันนี่ฮันกำลังจะเริ่มแล้ว ว้าว ตื่นเต้นสุดๆเลย
เครื่องเล่น Haunted Mansion เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปผจญภัยกันแล้วขึ้นรถแล้วนะคะ Haunted Mansion จริง ๆ ด้วย ว้าว พี่เต้นอยู่ข้างหลังเลย น่ากลัวแต่สนุกมากกรีดโดด
อยู่ที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ นี่ค่ะ เจอกับเพื่อนๆหมีน่ารักกับกระต่ายน่ารักเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่น Big Thunder Mountain ก่อน แล้วต่อด้วย Splash Mountain ค่ะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว Big Thunder
แลนด์ค่ะกำลังจะเล่นเครื่องเล่น Westernland Big Thunder Mountain นี่ไงคะ Big Thunder Mountain ด้านหลังเลย ตื่นเต้นมากไปแล้วนะ ว้าว เร็วมากเลยกรี๊ด Space Mountain ตื่นเต้นจังเลยว้าว 92 นี่คือ Omnibus ค่ะ Omnibus สนุกมากเลย ลมเย็นสุดๆ
92คือได้ อยู่บนรถบัสสองชั้นที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะคะ วิวสวยมากเลย Splash Mountain Splash Mountain มีความสุขสุดๆเลยค่ะ
เชื่อได้ สองนี่คือ omnibus ค่ะ omnibus สนุกมากเลย ลมเย็นสุดๆ <laughs>